กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ด้วยมาตรการป้องกันและคัดกรอง รวมถึงขั้นตอนปฏิบัติต่างๆ ในการเข้าชมงาน ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ จนมีผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนถึง 149,046 คน ขณะที่ยอดจองในงานทะลุ 20,000 คัน ส่งผลให้ยอดขายรถในช่วงครึ่งปีหลัง มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น โดยตัวเลขยอดจองรวมทุกค่ายอยู่ที่ 22,791 คัน แบ่งเป็นรถยนต์ 18,381 คัน และรถจักรยานยนต์ 4,410 คัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่แต่ละบริษัทได้คาดการไว้ แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ทั้งนี้หากดูจากตัวเลขยอดจองที่เกิดขึ้น น่าจะพอบ่งชี้ได้ว่า ผู้บริโภคกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีกำลังซื้อ และมีความต้องการซื้อรถจริง เพราะผู้บริโภคมีความเข้าใจและเลือกซื้อรถที่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง จากตัวเลขยอดจองรถภายในงาน ตลาดรถยนต์ในกลุ่มราคาตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ยังคงได้รับความสนใจจากผู้บริโภค เนื่องจากมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น ส่วนแบรนด์รถยนต์ที่ทำยอดจองสูงสุดภายในงานได้แก่ อันดับ 1 Toyota อันดับ 2 Mazda อันดับ 3 Honda อันดับ 4 Suzuki อันดับ 5 Isuzu อันดับ 6 MG อันดับ 7 Mitsubishi อันดับ 8 Nissan อันดับ 9 BMW และอันดับ 10 Ford ส่วนแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ทำยอดจองสูงสุดได้แก่ อันดับ 1 Honda อันดับ 2 Yamaha อันดับ 3 Kawasaki อันดับ 4 Royal Enfield และอันดับ 5 Suzuki สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2564 ณ Impact Challenger 1-3 เมืองทองธานี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ